Birds Paradise นี่ กำลังแบบ ออกดอกให้สวยให้ชมเลย ปีนี้ออกดอกครั้งแรกครับ หลังจากไม่ได้ออกดอกมานานเลย สวยงามนะ ไปก่อนอื่นลุงหนวดพามาตัดดอกไม้อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันใส่แจกันดู เพราะว่าก็เยอะ ในตอนนี้เริ่มเยอะแล้วเริ่มรกรุงรังแล้ว นี่ดอกเนี้ย ดอกโพรเทียครับ ปีนี้รู้สึกว่าออกดอก ดกมากเลยปีนี้ นี่ เยอะแยะไปหมดเลย เหมาะตัดใส่แจกันเลย เดี๋ยวต้องตัดซะก่อนเดี๋ยว เดินทางเดินนี้ไม่ค่อยจะได้เลยตอนนี้รกรุงรังไปหมดเลย โอ้มาฝั่งซ้ายมือก็ดอก โพรเทียควีนครับดูสิ กำลังแก่แล้วเริ่มแก่แล้วปล่อยไว้ ให้นกกินดีกว่านะ นกชนิดหนึ่งชอบกินเกสรครับ ปล่อยไว้ ควีนจะเป็นสีแดงๆหน่อยถ้าเป็นดอกไม้กันก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับเดี๋ยว ตัดมาได้6ดอกครับ หลังจาก ขอนกมา6ดอก <laughs> นกป่าชนิดหนึ่งชอบกินเกสรของเขาก็เลย เราเอาไว้ให้หน่อย เอามามากไม่ได้เท่าไหร่เห็นนกมากินอยู่เมื่อกี้นี่ 4-5 ตัว ไป หากันอีกว่ามีอะไรบ้าง มีหลายครับหลายอย่างหลายพันตอนนี้กำลังเริ่มออกดอก เริ่มร่วงโรยไปแล้วก็มี หลายพันจริงๆ ไปเดินฝั่งนี้กัน กำลังเฉียวชอุ่มร่มรื่นในตอนนี้หลังบ้านครับ ดอกโพนี่เนาะ ทุกๆปีเขาจะออกดอกให้ปีละดอกครับปีนี้รู้สึกว่าอลังการ เลย บานแล้ว3ดอกแล้วก็มีดอกจุ่มๆข้างๆอีกหลายดอกเลย เดี๋ยวลุงขอหมุนกล้องหน่อย ดอกใหญ่ครับใหญ่เท่าดูเกือบเท่าฝ่ามือลุงเลย ถูกฝนตกหนักเมื่อวานกับเมื่อคืนนี้ซ้อนๆกันเลย ดอกก็ลงเฉาไปหน่อยแต่ก็ ยังอลังการครับ ในกระถางครับลุงเอามาลงในกระถางนี้ ประมาณ5 ปีที่แล้ว สวย เสียดายไม่มีกลิ่นหอม ขยายพันธุ์นี่ลุงก็ไม่ทราบว่าเขาขยายพันธุ์แบบไหนเนาะ แต่ที่แน่ๆลุงเอาซื้อมาเป็นหัวครับ เป็นหัวมาปลูก เป็นหัว แพงครับ พันธุ์นี้แพงมากเลย เป็นดอกไม้ที่แพง นี่ก็ไฮเดรนเยีย นี่สักพักก็อลังการแล้ว สีม่วงอมสีฟ้าครับต้นนี้ นี่ลุงเอามาลงตรงนี้ 4 ปีที่แล้ว ต้นเล็กๆเองนะ แต่ตอนนี้ต้นใหญ่มากเลย เป็นพุ่มแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นดอกลิลลี่ ลิลลี่เริ่มใส่ดอกจูมซะเยอะเลย สักพักก็จะเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ลิลลี่นี่สีขาวครับ พันธุ์นี้สีขาว สีขาวจะออกมาก่อน ดอกจูมสักอาทิตย์ อาทิตย์ฝ่าๆ นะ บานนั้นเต็มที่ตอนนี้ นะ สักพักก่อนนะ ตอนนี้ลิลลี่เยอะครับตอนนี้ ต้นสูงมาเริ่มเลยตอนนี้ สูงท่วมหัวครับ เริ่มจะบานแล้ว สักพักก็ได้โชว์กันละ โชว์อวดโฉมกันละ ไฮเดรนเยียสีขาว เพิ่งจะเริ่มต้นเลยครับ เนี่ยจะเริ่มต้นเมื่ออาทิตย์นี้ อาทิตย์แรกเอง อาทิตย์แรก อีกนานกัน อีกประมาณสักเดือนถึงเดือนมกรา ถึงจะหมดเขตของเขา เอาตะกร้าก่อน ตัดดอกไม้มาที่นี้ ต้นนี้ไงต้นลิลลี่ที่สูง ที่สุด นี่ต้นเนี้ยนี่ ที่ลุงเคยเอาลงให้ชมกันเมื่อก่อนนะเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มละเริ่มตั้งช่อแล้ว สูงประมาณต้นนี้สูงประมาณ3 เมตรนะครับ แต่คงไม่สูงใหญ่เท่าเมื่อปีก่อนโน้นนะปีก่อนโน้นจะสูงใหญ่มากเลย ปีนี้ก็ อย่างว่าเนาะยังไม่ออกดอกยังไม่อลังการพอ ต้องรอสักพักนั่นแหละ ไป ได้ดอกไม้แล้ว นี่ลุง จะตัด อีกสักดอก จะลองเอาดอกคิงดูคิงโปรเทียดู เห็นอยู่ตรงนี้มีเห็นมี2 ดอก ไว้ให้นกดอก นะเห็น กำลังบานพอดี ครับนี่คือคิงนะครับคิงโปรเทียพันนี้ คิง ดอกแข็ง หนาครับเหมือนพลาสติกเลย อยู่ทนนานครับ เห็นอยู่อย่างนี้นะเป็นเดือนแล้วนะเป็นเดือนแล้วยังอยู่ ทรงอยู่อย่างเงี้ย <laughs> กำลังบานออกมา เป็นพืชไม้ที่ปลูกยากครับปลูกยากมากเลย แต่ลุงจะถือว่า กำลังบานใหญ่แล้วตอนนี้ ปกติให้ ออกดอกให้หลายดอกปีนี้นะออกดอกให้นิดเดียว ไปลองตัดสักหน่อย ดูนกกินมาขอกินอาหาร เมื่อเช้าให้ไปแล้วนะรอบหนึ่งเมื่อเช้านี้ นี่มารอกันอีก แต่พวกนกกระตั้วนกโรซาล่า ดูดิมาจิก ดอกไม้ลุง หล่นไปตั้งหลายดอก นกพัน โรซาล่าครับเนี่ยดอกเนี้ย ดอกแคลมาตัสครับกำลังเริ่มบานแล้วนี่ เริ่มบานแล้ว ลงตรงนี้เดี๋ยวมาจิกเอา เขามาจิกเอา ดอกจูมลงไปตั้งหลายดอก ให้กินแล้วก็ไม่นั่นเลยลูกนกเนาะ มีบุญคุณกับลุงเลย <laughs> ตัดใบ นี้ไปใส่ ดอกไม้ ลองแต่งแจกันดูสักหน่อยเป็นยังไง <laughs> เข้าท่าไหม เนาะเดี๋ยวว่าเข้าท่าใครจะไปรู้นะ ครับใบนี้แข็งครับแข็งมากเลยเหมือนพลาสติกนะแข็ง แข็งหนา ใบ บางใบนี่ใหญ่นี่กับใบตองเลยสินี่ ครับแข็งเหมือนพลาสติกเลย ถ้าแต่งครับใส่ไปกับใบไม้ดอกไม้ดูเนี่ย ดูว่าเข้าท่าดีไหมจะลองดูสักหน่อย เป็นยังไง สวยนะ ใบนี้ดู ไปรอมาดูแต่ ใบ นี้ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถ้าชอบก็ขอกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม และก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าลุงจัดแจกันดอกไม้จะเป็นแบบนี้แหละ ดูเอา <laughs> ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ